จากความเมตตาของหลวงพ่อที่ได้มอบมงคลนามให้อาคารปฏิบัติธรรมว่า อาคาร หนึ่งร้อยแปด ปี ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย อาคารที่จะให้ผู้มีบุญได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม เตรียมความพร้อมของใจ และรับทราบคุณธรรม และปฏิปทาของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร โดยเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมา ได้ประกอบพิธีตอกเสาเข็มปฐมมงคล เพื่อสถาปนาอาคาร หนึ่งร้อยแปด ปี ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี จังหวัดสุพรรณบุรี ภายในงานบุญพิธีได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดสุวิทย์ สุวิชชาโภ เป็นประธานสงฆ์ ได้นำคณะสงฆ์และท่านเจ้าภาพ รวมทั้งสาธุชนปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายและใจให้หยุดนิ่งบริสุทธิ์ ตรึกระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ ไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เชื่อมสายบุญกับท่าน พร้อมกันนี้ ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำแผ่นนำปิดแผ่นทองเสาเข็มจำนวนสามแผ่น สำหรับแผ่นที่หนึ่ง ปิดเพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ แผ่นที่สอง บูชาธรรมหลวงพ่อผู้ตั้งชื่ออาคาร และแผ่นที่สาม บูชาธรรมคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง พร้อมทั้งบันทึกภาพประวัติศาสตร์ ก่อนที่ทุกท่านจะได้น้อมใจไปยังเสาเข็มปฐมมงคลที่ได้เริ่มตอก เพื่อน้อมถวายเป็นกตัญญูบูชา
ได้ร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญ
ธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่
นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่พร้อมเพรียงกันนะ
จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้มอบแผ่นทองแก่คณะประธานหลัก
สา ธุ คุณสุธารัตน์โรเจตาเจริญ
คณะประธานใหญ่และคณะประธานรองตามลำดับ
คุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัชวาลอธิสิทธิ์
ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้ทำพิธีปิดแผ่นทองเสาเข็มครั้งที่สอง
และครอบครัว อันนี้คือในนาม ของคณะท่านประธานใหญ่
ตามด้วยผู้แทนคณะประธานหลัก
คุณครู
คณะครูและศิษย์
จงระตั้งถึงจุดที่เราผูกพระคุณหลวงปู่
ห้องหลวงปู่ และผู้แทนครอบครัวโรจนศิลป์วิไล
ให้หยุดนิ่ง ห้ามตน มนยก
คือกัลยาณมิตรเพียรใจ
น้ำเป็นสักขี
กัลยาณมิตรดรุณีโรจนศิลป์วิไล
ในอนุโม อย่างยิ่งยิ่ง
ได้ปิดแผ่นทองเสาเข็ม
พระพุทธมา
ตามด้วยคณะประธานใหญ่ ประธานรองและเจ้าภาพได้ปิดแผ่นทองตามลำดับ ซึ่งนับเป็นภาพบรรยากาศที่ศักดิ์สิทธิ์ อบอุ่น ชุ่มเย็น ที่ทุกท่านได้มารวมใจเป็นหนึ่ง ร่วมสถาปนาอาคาร หนึ่งร้อยแปด ปี ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายหลังนี้ เพื่อร่วมสืบสานมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ให้พระภิกษุสามเณร ตลอดจนผู้มีบุญได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม และศึกษาค้นคว้าวิชาธรรมกาย และเมื่อถึงเวลาสำคัญของพิธี ท่านประธานสงฆ์ได้ให้สัญญาณประกอบพิธีตอกเสาเข็มปฐมมงคลครั้งที่สอง เพื่อน้อมบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ พิธีตอกเสาเข็มครั้งนี้ ตรงกับวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันอาสาฬหบูชา วันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด หลวงพ่อท่านได้เลือกวันสว่างวันมหามงคลวันนี้ ให้ประกอบพิธีตอกเสาเข็มปฐมมงคลเพื่อสถาปนาอาคารปฏิบัติธรรม หนึ่งร้อยแปด ปี ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย เสาเข็มมงคลต้นแรก จะเป็นเสาเข็มที่รองรับตำแหน่งแผ่นชานของหลวงปู่ เมื่อภายหลังก่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมเสร็จแล้ว ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านสวดบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี น้อมใจตรึกระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ นอกจากนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิต เพื่อตั้งผังสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม พร้อมทั้งนำแผ่เมตตา และในช่วงสุดท้ายของงานบุญในวันนี้ ท่านประธานสงฆ์ได้มอบค้อนปฐมมงคล ให้กับท่านเจ้าภาพที่ได้ร่วมสถาปนาอาคาร หนึ่งร้อยแปด ปี ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ยังความปลาบปลื้มปิติใจให้กับทุกท่านที่ได้มาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ที่งดงาม เพื่อขยายงานพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายออกไปทั่วโลกค่ะ
วันนี้ดีใจมากค่ะที่เสาเข็มของที่เราผลิตนะคะ ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของอาคาร ร้อยแปด ปีครู ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายค่ะ ก็ทุกครั้งที่เสาเข็มได้ตอกลงไปนะคะ ก็จะนึกถึงหลวงปู่ตลอดค่ะ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอาคาร แล้วก็เป็นผู้สร้างผู้สถาปนาอาคาร ร้อยแปด ปีนี้ค่ะ เมื่ออาคารนี้แล้วเสร็จนะคะ ก็จะ เกิดเป็นบุญกุศลค่ะ เป็นสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งของสุพรรณบุรีค่ะ ก็ในฐานะคนสุพรรณบุรีนะคะ ดีใจมากค่ะ ที่มีอาคารนี้แล้วก็มีศาสนสถานที่สำคัญแบบนี้นะคะ อยู่ในสุพรรณบุรีค่ะ ก็เชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ เข้ามาร่วมสร้างร่วมสถาปนาอาคารต่างๆที่อยู่ในโครงการของหลวงปู่นะคะ แล้วก็เชิญชวนมาปฏิบัติธรรมมาใช้สถานที่ด้วยกันค่ะ